กำเนิดเทพเจ้าเหนือยุทธ ตอนที่2ณห้องของหยางอี้ เด็กหนุ่มกำลังนั่งขัดสมาธิเพื่อรวบรวมลมปราณอยู่บนเตียงนอน ร่างกายของเขาทั้งตัวต่างถูกชโลมไปด้วยเหงื่อที่มาจากการฝึกเค้นพลังลมปราณภายในร่าง หลังจากงานฉลองอายุ ตอนนี้วันเวลาก็ได้ผ่านมาถึง1 เดือนแล้ว ในงานฉลองอายุหลังจากที่หาวหวังกลับไป หยางจื่อซงก็โกรธเป็นอย่างมาก ถึงขั้นต้องการประกาศสงครามกับตระกูลหาว โชคดีที่ทุกคนได้ช่วยกันห้ามเอาไว้ โดยได้ยกเหตุผลต่างๆขึ้นมาจนสุดท้ายเขาถึงได้ใจเย็นลง อย่างไรเสีย ตระกูลหยางก็เป็นตระกูลเจ้าเมือง และการก่อสงครามนั้นย่อมทำให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย และสิ่งที่จะตามมาก็คือ ความเสียหายที่มิอาจจะจินตนาการได้ หยางจื่อซงนั้นดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมือง แน่นอนว่าต้องคิดถึงชาวเมืองเป็นหลัก สำหรับหยางอี้นั้น เขาไม่ได้ใส่ใจกับเสียงรอบข้างมากนัก ถึงแม้ว่าตัวเขาจะถูกผู้คนทั่วทั้งเมือง เรียกว่าขยะก็ตาม อย่างไรก็ตาม นั่นก็เป็นเพียงแค่เรื่องลับหลังเท่านั้น เพราะต่อหน้าเขาและบิดาของเขานั้น ก็คงจะมีเพียงแค่พวกสุนัขตระกูลห่าวเท่านั้น ที่กล้าเรียกเขาว่าขยะ และกล้ากล่าววาจาน่ารังเกียจเหล่านั้นออกมา ที่ผ่านมานั้น ตระกูลห่าว พยายามจะยั่วยุตระกูลหยาง เพื่อก่อสงครามมาเป็นเวลานาน ถึงแม้ว่าสามตระกูลใหญ่นั้นจะมีอำนาจค้ำยันกันในเมืองทาราสวรรค์ แต่นั่นก็มาจากฐานอำนาจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตระกูลหยางนั้นเป็นเจ้าเมืองมาหลายชั่วอายุคน ฐานอำนาจก็มาจากประชาชนในเมืองเป็นส่วนใหญ่ ตั้งแต่อดีตเป็นต้นมานั้น ตระกูลหยางได้ฝังรากลึกลงไปและมีความเชื่อที่ว่า เจ้าเมืองจะต้องมาจากตระกูลหยางเท่านั้น ต่างจากตระกูลห่าวที่รวบรวมผู้ฝึกยุทธมากมาย จนได้ไต่เต้าขึ้นมามีอำนาจ และเมื่อไม่นานมานี้ทว่ากลับมีอำนาจเทียบเท่ากับจวนเจ้าเมืองเลยทีเดียว อีกส่วนหนึ่งคือตระกูลหวัง ตระกูลนี้เป็นตระกูลพ่อค้าที่ร่ำรวย มีเส้นสายมากมายในเมืองทาราสวรรค์แห่งนี้ แต่หากจะกล่าวว่าทั้งสามตระกูลมีอำนาจเท่าเทียมกันนั้น นั่นก็เพียงแค่เหล่าผู้นำตระกูลทั้งสามที่เป็นผู้ฝึกยุทธระดับปานตั้งจิตขั้นสูงสุดเท่านั้นเอง หากจะนับรวมกองกำลังทั้งตระกูลจริงๆ อีกสองตระกูลไม่สามารถเทียบได้กับตระกูลห่าวเลยแม้แต่น้อย และนั่นก็เป็นเหตุให้ตระกูลห่าว พยายามจะก่อสงครามเพื่อรวบรวมอำนาจทั้งหมดเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว เวลาไหลผ่านไปอย่างช้าๆตลอดทั้งคืน หยางอีนั่งสมาธิรวบรวมลมปราณเพื่อดูดซับเข้าสู่ตันเถียน ความจริงการฝึกฝนเช่นนี้จะไม่ลำบากมากนัก มันเป็นเพียงการสัมผัสกับปราณธรรมชาติและชักนำเข้าสู่ร่างกายเท่านั้น อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลบางอย่าง ทุกครั้งที่หยางอีดูดซับพลังปราณเข้าสู่ร่างกายเขาจะได้รับความเจ็บปวดเป็นอย่างมากด้วยเส้นลมปราณที่หดตัวลงเมื่อ3 ปีก่อน และกลายเป็นตีบตันในที่สุด หลังจากที่ข้าตัดผ่านเข้าสู่รวบรวมปราณขั้นที่3ปริมาณพลังปราณภายในตันเถียนของข้าก็ไม่ขยับอีกเลย ไม่ว่าจะดูดซับปราณธรรมชาติมากเท่าไหร่ นี่ถือเป็นคอขวดของการจะก้าวเข้าสู่ขั้นกลางของการรวบรวมลมปราณ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องใช้บางอย่างเพื่อกระตุ้นการทะลวงครั้งนี้เสียแล้วล่ะ เขาลองพยายามดูอีกระยะเวลาหนึ่ง เมื่อผลยังคงเป็นเช่นเดิมหยางอีจึงลุกขึ้นออกจากเตียงแล้วล้างชำระร่างกาย ช่วงนี้ข้ารู้สึกว่ารอยสักนี้มันมักจะร้อนขึ้นเป็นพักๆในเวลาที่ข้านั้นบ่มเพาะพลังปราณ หรือจะเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อ3 ปีก่อนกันนะ แล้วถ้าเป็นแบบนั้น ข้าคงต้องไปทำงานตามที่ท่านพ่อบอกแล้วจริงๆหยางอี้มองไปที่รอบรอยสักรูปอสรพิษที่มีปีกตรงแขนซ้ายอย่างน่ากังวลก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะต้องอดทนมากเพียงไหนกว่าจะกลับมาถึงจุดนี้ และไม่ต้องพูดถึงความพยายามในการฝืนความเจ็บปวดในการโคจรพลังปราณเลย เพียงแค่แรงใจอย่างเดียวนั้นก็นับว่าไม่มีใครเทียมแล้ว จากอัจฉริยะรุ่นเยาว์ผู้รุ่งโรจน์ที่เต็มไปด้วยเส้นทางอันไร้ขีดจำกัด วันหนึ่ง จะต้องกลับมาตกอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างไปจากขยะเช่นนี้ จะมีสักกี่คนที่สามารถมุ่งมั่นและเริ่มฝึกฝนใหม่อีกครั้งได้เช่นเขา ยามเช้าแสงอาทิตย์สาดส่อง แสดงถึงการเริ่มวันใหม่ หยางอี้เดินออกจากห้องและตรงไปยังทิศทางหนึ่งภายในจวน คลังสมบัติของตระกูล ระยะทางไม่ไกลนักเพียงครู่เดียวเขาก็มายืนอยู่ด้านหน้าสิ่งปลูกสร้างคล้ายๆกับโกดังเก็บของ บริเวณโดยรอบนั้นต่างเต็มไปด้วยทหารยามที่คอยเฝ้าระวังและตรวจตราอย่างเข้มงวด ที่ด้านหน้าทางเข้านั้นมีโต๊ะตั้งอยู่ตัวหนึ่งพร้อมกับชายชราที่นั่งหลับตาอยู่ เสียงฝีเท้าของหยางอีนั้นปลุกให้เขาลืมตาขึ้นและมองมายังชายหนุ่ม แสงแห่งความประหลาดใจวูบขึ้นภายในดวงตาทันที ก่อนที่เขาจะกล่าวออกมาอย่างนอบน้อม นั่นนายน้อย ไม่ทราบว่าท่านต้องการอะไรหรือขอรับ ชายชราที่เฝ้าคลังสมบัติเอ่ยถามออกมา อย่างไรก็ตามแม้ว่าหยางอี้จะสูญเสียพลังปราณไปแต่คนภายในจวนเจ้าเมืองนั้นก็ยังเคารพในตัวเขาเช่นเดิม ย้อนกลับไปในคราวที่รุ่งโรจน์หยางอี้ไม่เคยวางตัวหยิ่งยโส หรือกดขี่ผู้ใดเลยแม้แต่น้อยสิ่งนี้ทำให้เขากลายเป็นที่น่าเอ็นดูและน่าเคารพของทุกคนภายในจวนแห่งนี้ ท่านลุงกงกง ข้าต้องการดวงจิตอสูรก่อกำเนิดระดับกลาง ไม่ทราบว่าในคลังสมบัติของตระกูลพอจะมีหรือไม่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นกงกงขมวดคิ้วทันทีเป็นไปได้ว่านายน้อยต้องการจะทะลวงระดับ นายน้อยท่านต้องการจะทะลวงเข้าสู่ขั้นกลางรวบรวมลมปราณใช่หรือไม่ แต่การฝืนดวงจิตอสูร มันจะอันตรายเกินไปนะขอรับท่านควรจะคิดให้รอบคอบเสียก่อน การใช้ดวงจิตอสูรทะลวงข้ามขั้นนั้นจำเป็นจะต้องไปให้ถึงจุดสูงสุดของระดับนั้นเสียก่อนเพื่อให้เส้นลมปราณภายในร่างกายมีขนาดใหญ่เพียงพอต่อการรองรับลมปราณที่มากขึ้น อย่างไรก็ตามหากเป็นผู้ที่มีเส้นลมปราณยังอ่อนแอแล้วยังฝืนใช้มันก็ไม่ต่างอะไรจากแก้วชั้นเลวที่กำลังใส่น้ำเดือดอยู่ เพราะผลสุดท้ายมันจะแตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆคำเตือนของกงกงนั้นแน่นอนว่าคือความหวังดี อย่างไรก็ตามหยางอี้เพียงยิ้มจางๆเท่านั้นแต่ในขณะเดียวกันแววตาของเขาก็แสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจอันเด็ดขาด ท่านลุงกงกง อย่าได้เป็นห่วงไปเลย ท่านคงไม่ลืมว่าข้านั้นเคยไปถึงจุดสูงสุดของรวบรวมลมปราณมาแล้ว หยางอี้นั้นเคยก้าวเข้าสู่ขั้นครึ่งของก้าวลมปราณก่อกำเนิดมาแล้ว และด้วยเหตุผลนั้นทำให้เส้นลมปราณของเขามีขนาดใหญ่กว่าถ้าหากเทียบกับคนทั่วไปในระดับรวบรวมลมปราณขั้นที่3แต่นั่นก็ถือเป็นเหตุให้ตัวเขานั้นบ่มเพาะพลังปราณได้ช้ากว่าผู้อื่นเช่นกันเพราะด้วยเส้นลมปราณที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนั่นเอง เข้าใจแล้วล่ะ งั้นข้าขอเวลาสักหนึ่งชั่วยามและจะให้คนนำไปส่งที่ห้องของท่าน หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยทั้งสองก็แยกออกจากกัน หยางอี้กลับไปรอที่ห้องพักของตน และเริ่มทำสมาธิอีกครั้งระหว่างที่รอกงกงนำของมาส่ง แม้ขนาดเส้นลมปราณของข้าจะสามารถรองรับพลังปราณจากดวงจิตอสูรได้ แต่เนื่องจากลมปราณภายในร่างกายข้านั้นตีบเล็กลง เหมือนลูกโป่งขนาดใหญ่แต่ภายในกลับไม่มีลมเหลืออยู่ และการจะทะลวงขั้นโดยการดูดซับดวงจิตอสูรนั้น มันยังมีความเสี่ยงอยู่ไม่น้อย แต่ถึงอย่างไร ข้าก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เหลืออีกเพียง2 เดือนเท่านั้น ก็จะถึงงานประลองแล้ว รออยู่ไม่นานดวงจิตอสูรก่อกำเนิดระดับกลางก็มาถึง ภายในห้องหยางอีนั่งจ้องมองมาที่มันด้วยท่าทีที่ครุ่นคิดอย่างหนัก เขาเองก็ไม่ได้มั่นใจนักกับการใช้วิธีนี้ เอาล่ะ แม้จะมีความเสี่ยงในการถูกธาตุไฟเข้าแทรก แต่การจะใช้ทักษะของตระกูลหยางนั้นต้องมีระดับปานฝึกหัดขั้นกลางขึ้นไปเท่านั้น หากข้าสามารถใช้ทักษะหัดหลอมตะวันได้ ก็คงจะพอมีโอกาสอยู่บ้าง ที่ข้าจะไม่พ่ายแพ้ตั้งแต่รอบแรก หลังจากลังเลอยู่เล็กน้อยหยางอีก็ตัดสินใจเริ่มดูดซับพลังปราณจากดวงจิตอสูรในที่สุดภายในห้องบรรยากาศก็เริ่มเกิดการบิดเบี้ยวขึ้นมาพลังปราณก่อกำเนิดระดับกลางจากดวงจิตอสูรนั้นก็ค่อยๆเริ่มไหลเข้าสู่ร่างกายของหยางอี อย่างช้าๆด้วยความระมัดระวัง หยางอีโคจรลมปราณผ่านจุดชีพจรต่างๆของร่างกายและหยุดลงเมื่อเข้าสู่ตันเถียนอย่างมั่นคง เส้นลมปราณเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจากเส้นที่ตีบเล็กลงก็เริ่มป่งพองขึ้นโดยไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลงเลยแม้แต่น้อย ผ่านไปครู่หนึ่งใบหน้าของหยางอีก็เริ่มซีดขาวเม็ดเหงื่อปรากฏขึ้นเต็มใบหน้า ร่างกายเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ความเจ็บปวดราวกับถูกเข็มทิ่มแทงได้แล่นผ่านไปทั่วทั้งร่างกายจากหัวลงสู่แขนจากแขนสู่ปลายนิ้วจากปลายนิ้ววิ่งลงสู่ขา จากขาซ้ายมาขาขวาผ่านแขนแล้วสุดท้ายหวนกลับมาสู่จุดตันเถียน ทุกกระบวนการเป็นไปอย่างช้าๆและมั่นคง เวลาครึ่งชั่วยามผ่านไปแม้ทุกอย่างจะดูเหมือนเรียบง่ายแต่ทุกรอบการโคจรนั้นความเจ็บปวดจากการขยายเส้นลมปราณจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเป็นเท่าทวี ก้อนเลือดสีคล้ำพลันทะลักออกมาจากปากของชายหนุ่ม ร่างกายสั่นเทิมราวกับถูกบดขยี้ด้วยค้อนยักษ์ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น ข้าจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เขากัดฟันทนข่มความเจ็บปวดเอาไว้ภายใน ฝืนเริ่มโคจรพลังปราณอีกครั้งจุดตันเทียนของหยางอีก็เริ่มหมุนวนอย่างรวดเร็ว เร็วขึ้นเร็วขึ้นและเร็วขึ้น ปัง เสียงกระหึ่มราวกับฟ้าร้องปะทุดังขึ้นภายในตันเทียนของหยางอี้มันคล้ายกับอัศนีฟาดผ่านสวรรค์เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าบัดนี้เขาได้ก้าวเข้าสู่รวบรวมลมปราณขั้นที่4เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ในที่สุดข้าก็ทำสำเร็จสักที เสียงหัวเราะดังออกมาอย่างบ้าคลั่งความอัดอั้นตลอดหลายปีได้รับการปลดปล่อย แม้จะยังห่างไกลจากเมื่อ3 ปีก่อนมากนักแต่ก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดี การทะลวงลมปราณเช่นนี้หากมีคนอื่นมาเห็นคงจะบอกว่าเขาบ้าหรือไม่ก็โง่จนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วแน่นอน เวลาผ่านไปเสียงหัวเราะของหยางอี้ก็ยังคงไม่หยุดลง อย่างไรก็ตามทันใดนั้นบางสิ่งที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้นขัดจังหวะความยินดีของเขา มันจะว่าคลับคล้ายคลับคลาก็ไม่เชิง เขาเริ่มรู้สึกได้ถึงความร้อนที่แขนซ้ายอย่างฉับพลันตรงรอยสักสีดำรูปอสรพิษ6 ปีกก็เริ่มมีแสงเรืองรองและความร้อนที่เพิ่มมากขึ้น มากขึ้นและมันยังคงร้อนขึ้นเรื่อยๆนี่มันอะไรกัน เหตุใดมันถึงได้เป็นแบบนี้ หยางอี้ดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียง ไม่นานนักก็เริ่มรู้สึกว่าพลังลมปราณภายในตันเถียนเริ่มไหลเข้าสู่รอยสักอสรพิษ6 ปีก ลางสังหรณ์อันเลวร้ายก็เริ่มปรากฏขึ้นในสมองของเขาทันที ไม่ใช่ว่าเมื่อ3 ปีก่อนก็เป็นเช่นนี้หรอกหรอ บัดซบนี่ข้าจะต้องสูญเสียลมปราณอีกแล้วอย่างนั้นน่ะหรอ เหตุใดสวรรค์ถึงได้กลั่นแกล้งข้าเช่นนี้ เขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด สติของเขาเริ่มเลือนลาง ความอดทนและความมุ่งมั่นพยายามมาตลอดทั้ง3 ปีที่ผ่านมานั้นทำให้หยางอี้ยิ้มออกมาอย่างขมขื่น หรือสวรรค์ไม่ต้องการให้เขาเดินบนเส้นทางสายนี้จริงๆยังไม่ทันได้หาคำตอบสติของหยางอี้ก็ดับไปในที่สุด เวลาล่วงเลยผ่านไป หยางอี้เริ่มรู้สึกตัว เขาลืมตาขึ้นอย่างช้าๆขับไล่ความมึนงงออกไป และมองไปรอบๆก่อนจะรู้สึกตัวว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องนอน เบื้องหน้าปรากฏเป็นพื้นที่สีดำสนิท มองดูก็รู้ว่ากว้างใหญ่สักเพียงไหน ตื่นแล้วหรือเจ้าหนู เสียงของบางอย่างที่ดูเก่าแก่และทรงพลัง ได้ดังก้องกังวานขึ้น เป็นผู้ใดกัน แล้วตอนนี้ข้าอยู่ที่ไหน หยางอี้ไม่ได้ตอบคำถามของเสียงนั้นแต่กลับลุกขึ้นและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนก <laughs> ไม่ต้องตกใจไป ข้าเป็นใครนั้นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือบัดนี้ด้วยความพยายามและความอดทนของเจ้า สมบัติสวรรค์ได้ตื่นขึ้นแล้ว หยางอี้ในตอนนี้สับสนไปหมดแล้วเขาไม่เข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ภายในหัวก็เริ่มหมุนเคว้งพยายามนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถทำความเข้าใจกับมันได้ สมบัติสวรรค์ สมบัติสวรรค์อันใดกัน เสียงเก่าแก่ลึกลับนั่นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดังก้องกังวานเช่นเดิม สมบัติสวรรค์ สมบัติสวรรค์ลำดับที่4มุมิติราชัน มุมิติราชัน หยางอี้ยังคงสับสนอยู่ ใช่แล้วเจ้าหนู ที่นี่คือมิติพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นจากอำนาจของมุกมิติราชัน สมบัติสวรรค์ลำดับที่สี่ สมบัติสวรรค์ที่มีไว้เพื่อให้กำเนิดราชันยังไงล่ะ ให้กำเนิดราชัน หยางอี้อุทานออกมาอย่างตกตะลึง ภายในหัวก็ยังคงพยายามอย่างมากในการซึมซับข้อมูลและทำความเข้าใจกับคำพูดของเสียงโบราณนี้ เอาละเอาละเวลาข้ามีไม่มากนัก ข้าเป็นเพียงเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณและหน้าที่ของข้าก็มีเพียงการมอบของขวัญบางอย่างให้แก่ผู้ที่ครอบครองมุกมิติราชันก็เท่านั้น แต่เห็นแก่ความอดทนและความพยายามของเจ้าข้าจะตอบคำถามเจ้า3 ข้อ เสียงเก่าแก่โบราณนั้นอ่อนลงเล็กน้อย ทว่าเมื่อหยางอี้ได้ยินคำพูดนี้คิ้วของเขาก็พลันกระตุกอย่างช่วยไม่ได้ ราวกับความอัดอั้นบางอย่างได้จุดประกายขึ้นในหัวใจท่านพูดว่าความอดทนและก็ความพยายาม นี่ ท่านกำลังจะบอกข้าว่าที่พลังปราณของข้าอยู่ๆก็หายไป เป็นเพราะ บัดซบเอ้ย หยางอี้กล่าวอย่างฉุนเฉียวนี่คือสาเหตุที่ทำให้เขาต้องตกระกำลำบากมาถึง3 ปี <laughs> ใช่แล้วเจ้าหนู การจะปลุกพลังสมบัติสวรรค์ให้ตื่นขึ้นนั้นจำเป็นจะต้องใช้พลังปราณจำนวนหนึ่ง แต่เพราะเมื่อ3 ปีก่อนที่เจ้าบังเอิญประสบวาสนาได้พบเจอกับมุกมิติราชันนั้นพลังของเจ้า ยังไม่เพียงพอที่จะปลุกมันให้ตื่นขึ้นได้ พลังปราณของเจ้าทั้งหมดนั้นจึงถูกมุกมิติราชันนั้นดูดซับมายังไงล่ะ บัดซบ นี่หมายความว่าข้าจะต้องกลับไปเริ่มใหม่อีกครั้งเหรอ ใบหน้าของเขาดำทะมึนขึ้นเรื่อยๆ ในใจนึกร่ำร้องไม่หยุดเขานึกไม่ออกจริงๆว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ ที่ได้เจอกับเจ้าสมบัติสวรรค์ชิ้นนี้ อย่าได้กังวลไป ในครั้งนี้มุกมิติราชันนั้นถูกปลุกขึ้นก่อนที่พลังปราณของเจ้าจะแห้งเหือดลงอย่างแท้จริง ตัวเจ้าในตอนนี้นั้นก็เพียงแค่ตกอยู่ในสภาพที่ใช้พลังปราณจนหมดเพียงเท่านั้นล่ะ พักฟื้นอีกสักวันพลังปราณของเจ้าก็จะฟื้นกลับมาเป็นปกติ อย่างไรก็ตามเจ้าจะไม่เสียใจแน่นอน ที่ได้รับมรดกสวรรค์ชิ้นนี้ ภายในมิติพิเศษนี้เวลาจะเดินช้ากว่าโลกภายนอกถึง10 เท่าและการที่เจ้าจะเดินทางไปสู่ระดับที่เจ้าสูญเสียมานั้น มันง่ายเพียงแค่พลิกฝ่ามือเท่านั้นล่ะ อะไร10 เท่า ถ้าหากว่าข้าบ่มเพาะพลังปราณในมิตินี้10 ปี โลกภายนอกก็จะผ่านไปเพียงแค่1 ปีเท่านั้นหรือ หยางอี้ตกตะลึงเป็นอย่างมากกับความสามารถของมุกมิติราชัน เรื่องนี้ทำให้เขาไม่รู้ว่าตอนนี้ตื่น หรือฝันอยู่กันแน่ นี่เป็นสิ่งที่ท้าทายสวรรค์แบบใดกัน เอาละคำถามสุดท้าย เจ้าจงกล่าวถามมา เฮ้ออะไรนะ นี่ ข้ายังไม่ได้ถามเลย เหตุใดจึงเป็นคำถามสุดท้ายกัน หยางอี้ไม่เข้าใจกับคำพูดของเสียงโบราณนี้ และกล่าวถามอย่างงุนงง แล้วที่ผ่านมานั่นมิใช่เจ้ากล่าวถามข้าไปถึง2 คำถามอย่างนั้นหรือ เสียงลึกลับกล่าวตอบมาอย่างเจ้าเล่ห์ ช้าก่อน เมื่อครู่ข้าเพียงสงสัยมิคาดว่ามันจะนับเป็นคำถามด้วย อย่างไรก็ตาม หลังจากครุ่นคิดไม่นาน หยางอี้ก็กล่าวออกมา แล้วการจะเข้ามาอย่างมิตินี้ข้าต้องทำเช่นไร <laughs> เจ้าหนู นั่นง่ายมาก เพียงแค่เจ้าส่งพลังปราณไปยังรอยสัก ที่ไหล่ข้างซ้ายของเจ้าเท่านั้นล่ะ เสียงลึกลับหัวเราะและตอบออกมาตอกย้ำจิตใจของเขา เฮ้ย ทำไมมันง่ายได้เช่นนี้ นี่เท่ากับว่า ข้าไม่ได้อะไรจาก3 คำถามนั้นเลยใช่ไหม เอาละเอาละ ทีนี้ก็เรื่องสุดท้ายที่ข้าจะได้พักผ่อนเสียที เมื่อสิ้นเสียง ด้านหน้าของหยางอี้ก็ปรากฏเป็นกล่องโบราณใบหนึ่ง มันมีอักขระแปลกๆอยู่เต็มกล่อง และรอบๆกล่องนั้นก็ยังมีแสงสีขาวนวลลอยอยู่เหนือพื้น นี่คือส่วนหนึ่งของทักษะระดับจักรพรรดิขั้นสูง แม้ตอนนี้มันจะเป็นทักษะระดับสวรรค์ขั้นต่ำ แต่ถ้าหากเจ้าสามารถเข้าใจมันได้ถึงแก่นแท้ มันจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าเป็นอย่างมาก หยางอี้มองไปยังกล่องเบื้องหน้าอย่างตกตะลึง หัวใจของเขาเต้นสั่นระรัวอย่างช่วยไม่ได้ อย่าว่าแต่ทักษะระดับจักรพรรดิเลย ในเมืองทาราสวรรค์แห่งนี้ การจะหาทักษะระดับปัตตภีขั้นต่ำนั้นยังเป็นเรื่องที่ยาก สามตระกูลใหญ่นั้นมีครอบครองเพียงตระกูลละหนึ่งทักษะเท่านั้น เอาละหมดเรื่องแล้ว สุดท้ายถ้าหากเจ้าต้องการส่วนที่เหลือของทักษะนี้ ก็จงไปยังหุบเขาอสรพิษสวรรค์ที่ตั้งอยู่ในจักรวรรดินภาสวรรค์ หมดเวลาแล้ว หวังว่าจะได้เจอกันอีกครั้งนะ เจ้าหนู เสียงลึกลับค่อยๆหายไป หยางอี้เดินไปหากล่องที่ลอยอยู่ ก่อนจะเอื้อมมือไปแตะมัน ฝากล่องโบราณแง้มเปิดออกอย่างช้าๆ โดยไม่ทันได้ตั้งตัว ลำแสงสีขาวก็พุ่งเข้ามาใส่หน้าผากของหยางอี้อย่างรวดเร็ว พร้อมกับข้อความมากมาย ที่หลั่งไหลเข้าสู่สมองของหยางอี้ ก่อนจะใช้เวลาไม่นาน ที่ลำแสงสีขาวนั้นจะหายไป พร้อมกับกล่องโบราณ หยางอี้หายใจหอบ พร้อมกับใช้มือนวดขมับทันที การรับเอาข้อมูลทักษะเข้าสู่สมองโดยตรงนั้นทำให้ร่างกายของเขาได้รับภาระหนักเกินไป เมื่อหวนระลึกถึงข้อความมากมายที่ซึมซับเข้ามา นามของทักษะอันสูงส่งก็พลันปรากฏขึ้นในความทรงจำของเขา ย่างก้าวมายาสวรรค์ มายาสวรรค์ มายาสวรรค์